ไปดูรายงานพิเศษของ ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่งมาเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับ ทางธกส.เองนะครับ ตอนนี้มีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของราคาข้าวหอมมะลิที่กำลังตกต่ำอยู่นะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลนะครับ ไปติดตามจากรายงานครับ
จากภาพบรรยากาศในท้องทุ่งไร่นาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะนี้ โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์จะเห็นภาพเกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าว และตากข้าวในพื้นที่สาธารณะบ้าง หรือริมถนนหมู่บ้านบ้าง เนื่องจากในช่วงนี้ข้าวกำลังสุกเต็มที่ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่เกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์นิยมปลูกกันเป็นจำนวนมากเกือบเต็มพื้นที่ทั้งจังหวัด ซึ่งปีนี้ผลผลิตข้าวส่วนใหญ่ได้ผลผลิตดีข้าวสวย แต่ทว่าราคาผลผลิตตกต่ำอยู่ที่ประมาณ 9 บาทถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ตามคุณภาพข้าว ดังนั้นรัฐบาลได้มีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร โดยมอบหมายให้ธกส.ดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรหลายโครงการ โดยเฉพาะโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีผลผลิต 2558/2559
ปัญหาที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยเฉพาะบ้านเราเป็นจังหวัดที่มีข้าวมะลิที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องราคานะครับ ฉะนั้น รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญยิ่งให้ธกส.เข้ามาดำเนินโครงการชะลอการขายผลิตผล นะของเกษตรกร ซึ่งเป็นโครงการดีๆที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เข้าร่วมโครงการด้วยดีเสมอมา โดยมีคุณสมบัติง่ายๆครับมีข้าวเป็นของตนเองแล้วมียุ้งฉางดังนั้นข้าวที่มีนะครับเป็นข้าวที่มีคุณภาพ ความชื้นไม่เกิน 15% สิ่งเจือปนไม่เกิน 2% พ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะนำ ผลผลิตดังกล่าวนะครับเข้าร่วมโครงการนะโครงการเริ่มต้นตั้งแต่ในพฤศจิกายนนะสิ้นสุด 28 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับโดย ผลผลิตที่มีเนี่ยเกษตรกรได้รับการดูแลจากรัฐบาลเป็นอย่างดีนะครับระยะเวลา 4 เดือนนับตั้งแต่เดือนที่ถัดจากการ รับนะชะลอเนี่ยนะ4 เดือนเกษตรกรสามารถที่จะบริหารจัดการโดยดูสภาวะราคานะครับถ้าในช่วงดังกล่าวเนี่ยราคาพืชผลการเกษตรนะครับโดยเฉพาะข้าวมีราคาที่สูงขึ้นตามกลไกตลาดเกษตรกรก็สามารถนำข้าวดังกล่าวนะครับไปนะขายแล้วก็นำเงินมาส่ง ซึ่งดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบ กล่าวได้ว่า 4 เดือนเนี่ยนะมีสิ่งที่เป็นการคืนความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะไม่ต้องรับภาระดอกเบี้ย
ทางด้านเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกล่าวว่า ถือเป็นเรื่องดีที่ทางรัฐบาลได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำในขณะนี้ อย่างน้อยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรพอลืมตาอ้าปากได้
ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่มีโครงการตัวนี้เข้ามานะครับก็ส่วนแรกที่ดีก็คือเราไม่ต้องรีบที่จะจำหน่าย ถึงแม้ว่าจะมีภาระเกี่ยวกับ การกู้เงินจากธกส.ก็จริงแต่ว่าระยะของธกส.ก็มีถึงเดือนมีนาคมเนาะ ทีนี้โครงการตัวนี้ก็บอกว่ามันมีระยะเวลา4 เดือนนะครับเราเข้าร่วมโครงการก็คือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ได้ตรวจวัดกรัมก็ได้อยู่ที่42 กรัมนะครับก็ถือว่ามากกว่าที่กำหนด นะครับนี่ในส่วนของ โครงการนี้ดีตรงที่ว่า ในระหว่างที่เราชะลอการขาย นะครับจากราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่12 บาทนะครับที่เป็นข้าวแห้งเนาะ แต่ถ้าเราเข้าโครงการนะครับดังที่ทางธกส.ประชาสัมพันธ์นะครับถ้าราคาข้าวมันถึง15 บาท เราก็สามารถที่จะขายได้ นะครับเมื่อถึงเวลาไปชำระนะครับ4 เดือนก็ไม่มีดอกเบี้ย
สำหรับโครงการจ่ายสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีผลผลิต 2558/2559 สำนักงานธกส.สุรินทร์จะจ่ายสินเชื่อในวงเงินทั้งสิ้น 1.2 ล้านบาท ข้าวเปลือกจำนวน 150,000 ตัน โดยกำหนดเงินกู้ให้กับเกษตรกรรายละไม่เกิน 300,000 บาท ประนนไม้หอม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน
นั่นคือมาตรการที่ทางธกส.ช่วยเหลือประชาชนนะครับ โดยเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ในการช่วยเหลือเกษตรกรก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ธกส.ทุกสาขานะครับ
ค่ะ